สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของวันพีชจากตอนล่าสุดกันนั่นเองครับ นั่นก็คือเรื่องราวของกระสุนของควีนที่ถูกใช้มา และบอกกันเลยว่ามันร้ายกาจกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะเลย ตัวของควีนเองเนี่ยนะครับผมเป็นหนึ่งในสามภัยพิบัติถูกไหมและเขาเนี่ยก็ได้ฉายาว่าควีนแห่งโรคระบาดนะครับด้วยความที่ว่าควีนเนี่ยมีความเก่งกาจด้านเทคโนโลยีการประดิษฐ์อาวุธต่างๆ มากก็เลยได้ฉายานี้มา และอาวุธที่เป็นแบบเหมือนชิ้นโบแดงของเขาเลยเนี่ยก็คืออาวุธชีวภาพครับ ซึ่งตลอดเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้มีการเปิดเผยมาแล้ว สอง ชิ้น ก็คือชิ้นแรกในช่วงตอน เก้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับช่วงตอน เก้าร้อยเก้าสิบ ได้มีการเปิดเผยมาอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นแรกเนี่ยนะครับผมก็คือเชื้อไวรัสมัมมี่ครับ และชิ้นที่สองก็คือเชื้อไวรัสยักษ์หนาวสั่นหรือว่าไวรัสยักษ์น้ำแข็งนั่นเอง ซึ่งดูเหมือนว่าอันที่สองเนี่ยนะครับผมที่ได้เปิดเผยมาในตอนล่าสุดนี้นั้น มันจะมีความร้ายแรงนะครับผมมากยิ่งกว่าอันแรกซะอีก และในวันนี้นะครับเราจะมานั่งเจาะอาวุธชีวภาพของควีนกัน ว่าแต่ละอันเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมแล้วอันไหนมันน่ากลัวยังไงอันไหนเหมาะกับการใช้ในสถานการณ์ไหนบ้าง แล้วจะมีอาวุธอะไรพวกนี้โผล่มาอีกไหมนะครับผมเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับอาวุธชีวภาพอันแรกที่โผล่มาเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Excite Shot นะครับผมซึ่งคำว่า Excite เนี่ยในภาษาอังกฤษมันแปลว่าตื่นเต้นถูกไหมครับแต่คำว่า Excite ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมมันจะแปลได้อีกความหมายหนึ่งด้วยนะครับก็คือคำว่าโรคระบาดนั่นเอง ก็เลยใช้คำนี้เนี่ยเป็นชื่ออาวุธของควีนนะครับผมแปลได้ว่าเป็นกระสุนโรคระบาด ภาษาญี่ปุ่นนะครับคำว่า excite ภาษาอังกฤษที่แปลว่าตื่นเต้นเนี่ยจะอ่านว่าเอคิไซโตะครับแต่ส่วนคำว่าโรคระบาดเนี่ยนะครับจะอ่านว่าเอคิไซครับก็เรียกได้ว่ามันใกล้เคียงกันมากๆเลยเนี่ยนะครับผมเขาก็เลยเอามาเป็นคำคล้องจองกัน โดยชนิดของ Excite Shot หรือว่า Excite Bullet เนี่ยนะครับมันมีอยู่ สอง แบบก็คือ หนึ่ง เลยเป็นช็อตนะครับเป็นแบบว่าเป็นระเบิดนะครับผมก็จะใส่โดสเอาไว้เยอะหน่อย มีโดสของไวรัสเนี่ยอยู่ถึง สองร้อย โดส ส่วนกระสุนเนี่ยก็จะเป็นกระสุนเล็กๆนะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าใส่พิษไว้เหมือนกันโดนไปก็โดนพิษเหมือนกันนะครับผมก็แบ่งเป็น สอง ประเภทเนาะและเชื้อไวรัสที่ใส่อยู่ข้างในนะครับผมก็คือเชื้อไวรัสมัมมี่ครับซึ่งเจ้าเชื้อไวรัสมัมมี่นี้นะครับผมเรียกได้ว่าร้ายแรงมากๆเลย เพราะมันจะทำให้ผู้ที่โดนไวรัสนี้นะครับผมเกิดป่วยขึ้นมาแล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับผมเป็นเหมือนมาร์กกะโหลกเอาไว้ที่ตัวเนี่ยแล้วก็จะรู้สึกนะครับผมว่าตัวเองอ่ะมีไข้ร้อนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะกระอักเลือดออกมานะครับจนร่างกายของผู้ที่ติดเชื้อนะครับผมแห้งเหือดไปเป็นเหมือนมัมมี่และทุกคนที่มาสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อนะครับผมก็จะได้รับเชื้อนี้ไปด้วยเรียกได้ว่าเป็นเชื้อที่แพร่กระจายได้เร็วมากๆแล้วจุดที่ซวยจริงๆเนี่ยนะครับก็คือคนที่โดนอ่ะมันจะนอนเกือกกลิ้งเหมือนถูกเผาเลย คือไข้เนี่ยมันจะสูงร้อนเหมือนถูกไฟเผาอะตัวเราก็จะนอนเกลือกกลิ้งเหมือนพยายามลบความเจ็บปวดลบความร้อนในตัวออกไปแต่ด้วยความที่ว่ามันมาจากเชื้อโรคอะครับเราก็จะรู้สึกทรมานอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับอะไรมันจะร้ายกาจขนาดนี้ครับแต่อันเนี้ยว่าร้ายแล้วนะครับผมเชื้อล่าสุดนะครับเชื้อยักษ์หนาวสั่นนะครับผมหรือว่ากระสุนในภาษาญี่ปุ่นที่มีชื่อว่ากระสุนโคริโอนินะครับกระสุนยักษ์หนาวเนี่ยนะครับผมมันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนยักษ์ที่กำลังหนาวอยู่อะคนที่โดนกระสุนนี้เข้าไปนะครับผมจะถูกน้ำแข็งปกคลุมร่างกายครับแล้วก็จะมีเขาน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมพุ่งขึ้นมาด้วยแล้วจะออกอาละวาดจัดการคนอื่นเลยคือถ้าเป็นอันแรกเชื้อมัมมี่เนี่ยคือทุกข์ทรมานถูกไหมแล้วใครจับก็เป็นแต่อันนี้เนี่ยนะครับผมนอกจากจะกลายเป็นปีศาจแล้วนะครับผมยังสามารถทำให้เชื้อเนี่ยแพร่กระจายต่อได้ง่ายยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าคนที่เป็นเนี่ยก็อาละวาดต่อด้วยนะครับไม่ได้ว่านอนเฉยๆและทุกครั้งที่ถูกสัมผัสเชื้อเนี่ยก็จะกลายเป็นซอมบี้น้ำแข็งที่มีเขางอกออกมาเหมือนเป็นปีศาจน้ำแข็งอะไรอย่างนั้นเลยครับในตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ากระสุนที่ควีนยิงมาอาจจะเป็นกระสุนแบบว่าใส่หินไคโรเซกิมาหรือเปล่าเอาไว้ยิงพวกผลปีศาจแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับเป็นกระสุนยักษ์อันนี้ก็เรียกได้ว่าโหดร้ายน่าดูเลยนะแต่ผมคิดว่าควีนเนี่ยน่าจะยังมีอาวุธที่ร้ายกาจร้ายกาจนะครับผมอยู่อีกมากให้เราได้รอดูกันนี่น่าจะยังไม่ใช่อาวุธสุดยอดของควีนนะแต่แค่นี้มาก็โหดมากๆแล้วแหละครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของอาวุธชีวภาพที่ควีนได้เปิดเผยมาในเรื่องวันพีชณปัจจุบันนี้ในอนาคตจะมีอีกไหมเดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูกันนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ